ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปหาหมอดูไปหาหมอทรง ไปหาผี แทนที่จะไปโรงพยาบาล คนเราเป็นอย่างนั้น ใจมีที่พึ่ง ใจมีธรรมเป็นที่พึ่ง บ่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง หรือว่าการเจ็บไข้ได้ทุกข์ของเราการเจ็บป่วย ประสบกับอันนั้นประสบกับอันนี้ เกิดขึ้นจากดวงชะตาชีวิตเกิดขึ้นจาก พูดจากผีจากเทวดา อะไรอะไรเป็นผู้บันดาลให้เป็น ก็เป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ได้พิจารณาเบิ่งกรรมเจ้าของกรรมคือการกระทำเจ้าของทำอะไรไว้บ้าง เลยไม่ได้เบิ่งไม่ได้พิจารณาเบิ่ง สุดท้ายมาเราไปหาผีเจ้าเข้าทรงดูดวงดูดาวกันไปทำนายทายทักไปอันนั้นอันนี้ต้องเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ มืดเท่าไหร่ใจนี่ก็ยิ่งมืดเข้าไป หนาเข้าไปอีก ไม่มีวันลืมหูลืมตาอะไรเลย พิจารณาแล้วน่าสลดสังเวช ยิ่งพิจารณาเห็นอย่างนี้เท่าไหร่ใจของเรายิ่งสบายเท่านั้นนะ ยิ่งสลดสังเวชกับสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ใจก็ยิ่งเบิกบานเข้าไป เป็นเพราะอะไรไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว จะช่วยเหลือมันก็สุดวิสัยเรา ครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้น ยิ่งเห็นความวุ่นวายของโลกมากเท่าไหร่ใจของท่านก็ยิ่งหลีกหนี หลีกหนีไป ปล่อยวางทุกอย่างทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าท่าน ไม่ให้ความอกสนใจนะไม่ให้ความสนอกสนใจนะ สนใจ แต่ทำอะไรไม่ได้ ท่านก็วางของท่านไปวางไปวางไปใจยิ่งวางไปเท่าไหร่ใจของท่านยิ่งว่างไปเท่านั้นว่างไปเท่านั้น สลดสังเวชกับโลกเอาละเพื่อเมื่อถึงคราวเขารู้เขาจะวางเขาเองเขาถึงของเขาเองรู้เรื่องของเขาเอง สุดวิสัยที่จะไปช่วยเหลือได้ นี่เจ็บไข้ได้ทุกข์อะไรอะไรก็ไปหาหมอดูหมอทรงหมออะไรอะไรก็บ้าไปโดนของบ้าง โดนผีบ้างโดนอะไรบ้างอะไรโอ้จีบถะ ต้องแก้ไขอันนั้นต้องแก้ไขอันนี้ตั้งศาลพระภูมิบ้าง หลายหลายกรณีที่มันมีเกิดมีในวัดนี่นะ บางอย่างพวกเอามาขอเรื่องตั้งศาลพระภูมิ เราบอกเราไม่ใช่พระตั้งศาลเราเป็นพระถอนศาลเราเรียนวิชานี้มาเพื่อถอนศาลพระภูมิไม่ได้เรียนมาเพื่อตั้งศาลพระภูมิ พระพุทธเจ้าไม่ให้ไปยึดถือเคารพกราบไหว้ บะหุงเวสรนังยันติปัปปตาวนานิจาอารามรุปเจติยานิมนุสาปยันติตา เข้าไปกราบไหว้บูชาต้นไม้ภูเขาภูมิที่นั่นภูมิที่นี่ถึงแม้ว่ามีจริงๆก็ไม่ให้ไปถือ ไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ความเกี่ยวข้อง แต่ถ้าจะเกี่ยวข้องกับเรานั้นแผ่เมตตาจิตส่วนเดียวพอแล้ว เอากุศลผลบุญการทำบุญให้ทานของเราถวายสังฆทานก็ตาม ทำอะไรสร้างอะไรก็ตามภาวนาก็ตามสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าก็ตาม บุญอานิสงส์ส่วนใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้ได้เกิดได้มีขึ้นแล้วกับข้าพเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลาย มีบิดามารดาปู่ย่าตายายพระภูมิเจ้าที่อะไรเนี่ยให้อนุโมทนากุศลบุญส่วนนี้ด้วยนะให้ได้รับความเย็นอกเย็นใจกับข้าพเจ้า ทำแค่นี้พอแล้วภูมิเจ้าที่ ทำบุญอุทิศการอุทิศผลบุญให้อย่างนี้ถูกต้องแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปตั้งศาลพระภูมิไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรอะไรต่อไป มนุษย์มีความปรารถนา เกินตัว ความปรารถนาห้าอย่าง หนึ่งอยากมีทรัพย์มาก ในเมื่ออยากมีทรัพย์มากหน้าที่การงานของตนเองก็ทำอยู่แล้วเนี่ยก็ไปหาหมอดูหมอทรงหาพระเอา ของดิบของดีอย่างนั้นอันนี้ มีสีผึ้งบ้างมีอะไรบ้างตะกรุดทิศมอนอะไรบ้างเลขยันอะไรบ้างไป ถ้าใจมันไม่ดี พอยึดถือสิ่งเหล่านี้ไปหาหมอดูหมอดาวเอาดูดวงดูดาวกันไปแล้วทีนี้ ยากที่จะแก้ไขได้ ความปรารถนาของมนุษย์ทั้งห้าอย่างอยากมีทรัพย์มาก สองอยากใช้ทรัพย์นั้นบำเรอตนให้เกิดความสุขให้ได้รับความสุขร่มเย็น จากทรัพย์เหล่านั้นคือเอาทรัพย์นั้นไปจับจ่ายใช้สอยตามจิตตามใจที่อยากได้มาว่างั้นเถอะ คงจะมีความสุขเกิดขึ้นกับการใช้ทรัพย์ประเภทนั้น สามในเมื่อมีทรัพย์แล้ว ก็อยากมีอำนาจ อยากมีอำนาจ อยากมีอำนาจมาก คอยปกคอยบัญชาการผู้นั้นผู้นี้บังคับผู้นั้นผู้นี้ด้วยอำนาจของตน ทั้งเงินทั้งการใช้เงินทั้งอำนาจ สี่อยากมีบริวารที่อยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชาของตนเองนั้นมาก อยากให้คนไปสู่ฮกอยากให้คนไป นับหน้าถือตาอยู่ใต้เครื่องบังคับบัญชาของตนเอง ห้า ไม่อยากตาย มันน่าสลดนะ มันขัดกับคำสอนพระพุทธเจ้าทุกขังอนิจจังอนัตตา ความเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงเราสลายเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตาย มันเป็นของตายตัวในโลก ไปแย่งชิงไม่ได้จะไปลบล้างไม่ได้จะให้ออกเลยเป็นไปไม่ได้ นี่เราเป็นพุทธบริษัทเราถือตนเป็นพุทธมามกะ เราเป็นผู้ถือซึ่งพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ พระพุทธเจ้าฉลาดอย่างไรพระพุทธเจ้ารู้อย่างไรเราต้องรู้อย่างนั้น พระพุทธเจ้าฉลาดอย่างไรเราต้องฉลาดอย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอนอย่าง สอนตัวเองอะไรอย่างไรเราก็ต้องสอนตัวเองอย่างนั้น พระพุทธเจ้าให้พิจารณาอย่างไรเราก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นเพราะเราเป็นพุทธมามกะเพราะเราเป็นพุทธอุบาสกเพราะเราเป็นพุทธอุบาสิกา เราต้องน้อมใจเข้าไปหาธรรมคำสอนของท่านเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนอย่างท่าน เพื่อจะเป็นผู้ดีเหมือนอย่างท่าน มีทำทานทำศีลทำภาวนาการภาวนาก็การวินิจฉัยดวงจิตดวงใจนี่ศีลก็เป็นเครื่องกั้นแห่งจิตแห่งใจเป็นรั้วป้องกัน ไม่ให้มันตกไปในฐานที่ต่ำเกิดหน้ากิเลสอย่างหยาบที่ชักลากดวงจิตดวงใจเนี่ยไปก็ต้องขังดวงจิตดวงใจนี้ไว้ในรั้วในขอบในเขต จึงว่าบัญญัติศีลเอาไว้เพื่ออะไร ภาวนาพิจารณาดูอัตภาพความเป็นจริงความเป็นจริงสัจจะความเป็นจริงเป็นอย่างไร พิจารณาเข้าไป เกิดแก่เจ็บตายทุกขังในจังหน้าตา ไม่จะไปถืออะไรได้วะทีนี้ ในเมื่อเกิดขึ้นมา มันก็ต้องเจ็บมันก็ต้องป่วยมันต้องแก่ต้องตาย ในสภาพเหล่านี้ ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น แล้วจะเอาอะไรครับโลก พอพิจารณายกตัวอย่างเหล่านี้ขึ้นมาพิจารณาแล้วเทียบเคียงกับวัตถุของโลกมันเป็นไงกับใจของเราแต่ละคนแต่ละคน อันไหนมันเกินไปบ้าง ความดีดดิ้นความทะเยอทะยานอยากเกินไปอย่างไรแล้วส่วนที่มันเกินไปมันสร้างทุกข์ให้เราขนาดไหน มันบีบคั้นเราขนาดไหนโลกไม่หาก็ไม่ได้ต้องหา หา ก็แสนยากแสนลำบากก็จะได้มาพอได้มาก็ต้องลำบากเข้าไปอีก นี่ละส่วนเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้เท่านั้น จากสภาพความเป็นจริง ยึดหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเกิดแล้วต้องตาย ยึดถือเอาอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เป็นหลักฐานพยานแก่จิตแก่ใจความเสื่อมสิ้นเป็นไปธรรมดาความเกิดมีธรรมดาความแก่มีธรรมดาความเจ็บมีธรรมดา ทำความเห็นให้มันเป็นธรรมดาอย่างนี้ทิฏฐุทุกกรรมทำความเห็นให้ตรงพอมันเห็นตรงเข้าไปแล้วล่ะมันทำใจได้พอมันเห็นหลักฐานพยานสิ่งเหล่านี้แล้วโอ้นี่มันชัดเจนนะนี่นะ ความเป็นความตายต้องเกิดขึ้นเราสักวันหนึ่งแหละ มันทำให้เราไม่ประมาท ในการประพฤติปฏิบัติตัวในการทำคุณงามความดีในการสร้างหน้าที่การงานทุกสิ่งอย่างมันทำให้เราไม่ประมาทว่างั้นเถอะประมาทต่อหน้าแห่งความไร้สาระทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกมันหลอกมันหลอนของเราทุกวันนี้นะ พอเห็นหลักฐานพยานสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วนะใจมันมั่นคงต่อธรรม ธรรมังสรณังคัจฉามิมันมั่นคงต่อคำสอนพระพุทธเจ้า พอใจมันมั่นคงเพราะมันเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเป็นโทษแล้วนี่นะ เต็มด้วยอำนาจแห่งทุกข์ ในอำนาจแห่งความเป็นเที่ยงแท้แน่นอนแปรผันบังคับไม่ได้ต้องเกิดขึ้นกับเราอยู่สักวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งต้องถึงเราอย่างแน่นอนนะ ใจเราไม่ประมาทพอไม่ประมาทมันก็ตั้งตนอยู่ในคุณงามความดี สุปฏิปันโนไปไหนล่ะก็สุปฏิปันโนแปลว่าผู้ปฏิบัติดีแล้วเราปฏิบัติดีเราก็ต้องเป็นสุปฏิปันโนด้วยตามคำสอนพระพุทธเจ้า อุชุปฏิบัติของยายาปฏิบัติเพื่อลดละสามีสมควรแล้วโดยประการทั้งปวง นะมุ่งหน้าเข้าสู่อริยมรรคอริยผลนั่นแหละที่สุดปลายทาง แนวทางการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ที่เรียกว่านิพพานะปัจจโยโหตุเป็นปัจจัยวิสัยเพื่อที่ถึงซึ่งความหลุดพ้นเรียกว่านิพพานะปัจจโยโหตุก็นำสายทางเหล่านี้เข้าไป พระพุทธเจ้าก็ปฏิบัติมาอย่างนี้แต่ละองค์พระอรหันตสงฆ์ก็ปฏิบัติกันมาอย่างนี้ทานศีลภาวนากำชับเข้าไปกำชับเข้าไปจนกระทั่งถึงดวงจิตดวงใจแท้จริง สอนตนให้รู้ให้เห็นให้ตื่นต่อโลกต่อสงสาร อันนี้เรามีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเอาโลกทับถมตัวเองไปหมด การรื้อการถอนการพิจารณาถึงความเป็นจริงไม่ได้เกิดขึ้นกับเราเลย สัจจะความเป็นจริงนั้นไม่เกิดขึ้นกับเราพอไม่เกิดขึ้นกับเราการแสวงหาการดีดการดิ้นการแข่งแย่งชิงดีมันมีอยู่ในเราทั้งนั้นมีอยู่ในหัวใจของเราแต่ละคนแต่ละคน อวดโอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มอยู่ในหัวใจนี้ทั้งนั้นนี่แหละอำนาจกิเลสมันครองใจ มันครองหัวใจของเรามาแต่ละภพแต่ละชาติบงการชีวิตเราไปหมด รักก็พอให้อาการแห่งความรักเกิดขึ้นก็รักตามชังก็ชังตามโกรธโกรธตามเกลียดเกลียดตามอาฆาตพยาบาทตามไปหมด ความอำนาจแห่งอุปทานความสำคัญตัวสำคัญเพราะอะไร เพราะต้องการให้เจ้าของอยู่สุขอยู่สบาย พอมันเกินเนื้อเกินตัวไปก็ไปเบียดเบียนผู้อื่นเข้าไปแล้ว ล่นไปต่อหน้าแห่งศีลแห่งธรรมไปละข้ามเกินไปข้ามเกินไปสุดท้ายก็ผิดพลาด ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยความทุกข์เนี่ยที่เกิดขึ้นกับตัวเรา พอความทุกข์เหล่านี้เกิดขึ้นแล้วก็โทษนู้นโทษนี้เราทิ้งนะโทษเป็นวิญญาณที่นั่นทำผีที่นี่ทำเทวดาทำวิญญาณทำการเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้แม้เทวดาก็ไม่มีสิทธิ์มาบงการใคร เจ้ากรรมนายเวร วิญญาณประเภทนั้นบันดาลให้เป็นอันนี้วิญญาณประเภทนั้นทำให้เป็นอันนี้ แท้ที่สุดแล้วพฤติกรรมของเจ้าของเอง สุดท้ายมาก็ไปยึดถือสรณะที่มันไม่ใช่ของแท้ของจริง ตายทิ้งเปล่าๆแทนที่จะแก้ไขได้หลักได้ฐานได้พยานแก่จิตแก่ใจในอาจในธรรมพระธรรมพระพุทธเจ้าสุดท้ายปลายทางมามีประโยชน์อะไรตโมตมะปริยาโน มืดมาแล้วก็มืดไป หาความสว่างเกิดขึ้นในใจไม่ได้เลยตโมตมะ มืดบอดตลอดอนันตกาล อันนี้เรามืดมาแล้วเนี่ยมันมืดมาเท่าไหร่นั้น กี่ภพกี่ชาติเกิดเกิดตายตายมานี่นะมืดมาเท่าไหร่มืดมาแล้วเท่านั้นจึงต้องได้มาเกิดอีกแน่นะ ต้องมาหลงสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่ไข ความสว่างกระจ่างแจ้งให้แก่แสงอัตแสงธรรมให้เกิดขึ้นในดวงจิตใจแล้วล่ะความสว่างกระจ่างจ้าของอัตของธรรมให้เกิดขึ้นมาในใจของเราแล้วล่ะมันก็จะมืดต่อไปอีก ธรรมโมธรรมะปริยาโนต่อไปอีกตลอดอนันตกาลก็เป็นผู้มืดบอดอยู่นี้ตลอดอนันตกาล ยิ่งมืดกว่านี้ยิ่งไม่เห็นอรรถเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าไม่สนใจในธรรมของพระพุทธเจ้าก็เหมือนก็ไม่เห็นธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่เห็นศาสนาก็เหมือนไม่เห็น เปรียบเสมือนคนตาบอดหัวดื้อแม้ดวงจันทร์มีดวงอาทิตย์มีสว่างกระจ่างจ้าอยู่ทุกทิวาราตรีกาล ก็บอกว่าไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีเพราะมันตามันบอด ก็เหมือนคนไม่เชื่อความดีความชั่วที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอาละไม่มีอะไรนะ ตายชาติเดียวเท่านี้ละเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวมันไม่ครั้งเดียวสิ เพราะความคิดนึกปรุงแต่งของจิตมันมีความสุขในจิตมีความทุกข์ในจิตมีการแสวงหามันมีมันไม่มีที่จิตจบสิ้นถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้มีความดำริเกิดขึ้นมาภายในใจใจที่มีความดำริอยู่แล้วนี่ การเกิดใหม่ก็ต้องมีในใจ แต่ถ้ามันไม่มีความดำริเป็นเพียงแต่สังขารธรรมที่ปรุงแต่งที่พิจารณาตามหลักตามฐานตามพยานตามความเป็นไปเกิดเกิดดับดับอยู่อย่างนั้นนะมันไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายต่อไปนั่นจึงเรียกว่าหมดปัญหาทุกประการทั้งปวง นี่เราพากันสำเนียกที่นี้พิจารณาการสร้างบารมีของเราการประพฤติปฏิบัติตัวของเราเพื่อคุณประเภทไหน เพื่อความหลุดพ้นเพื่อสุคติภพ เพื่อความเป็นสุคติเพื่อโลกสวรรค์เพื่อพรหมโลกเพื่อพระนิพพาน เพื่อการที่เราจะดีขึ้นออกจากทุกข์จากสงสารนั้นไป โดยอาศัยอำนาจในการประพฤติปฏิบัติตามสายทางที่พระเจ้าประทานไว้ พึงประพฤติปฏิบัติตามนี้ให้รู้ให้เห็นตามนี้ละ ดวงจิตดวงใจนี้จะพลาดท่ากิเลสไปไม่ได้เลยเพราะดูแลรักษาระมัดระวังรักษาอยู่อย่างนั้น การพิจารณาของเราทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาพิจารณาเข้าไปรีบเพ่งขวนขวายกระทำเข้าไป ยิ่งเห็นมันผิดพลาดโลกมันผิดพลาดเท่าไหร่ใจก็ยิ่งสอนใจให้รู้ให้เห็นตามเท่านั้น นั่นแหละสอนใจให้ตื่นต่อโลกต่อสงสารสอนใจเห็นหลักฐานพยานความเป็นจริง นั่นแหละพุทโธเป็นผู้รู้นี่นะรู้ในสถานการณ์ทั้งปวงเป็นผู้ตื่นตื่นแล้วจากอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้เบิกบานเบิกบานเพราะอะไรเพราะวางภาระทั้งหลายทั้งปวงได้ มีความบริสุทธิ์พุทโธมีความปีติมีความผ่องใสมีความเบิกบานแก่จิตแก่ใจ พอมีความเบิกบานมีละทิ้งอุปทานความยึดถือนั้นใจมันตั้งมั่น มันเป็นธรรมจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิต มีความตั้งมั่นตลอดอนันตกาล สุปฏิปันโนปรากฏชัดขึ้นสุปฏิปันโนการปฏิบัติตามสายทางนั้นมาโดยตลอดแบบนี้นะ เนวยัตถิทาง จตานิปุริสายุคานิอัตตาปุริสบุคลา คู่บุรุษมีสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษนับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ หนทางอริยมรรคอริยผล พระโสดาบันมรรคพระโสดาบันผลสกทาคามรรคสกทาคาผลอนาคามิอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหันตมรรคอรหันตผลตามสายทางเหล่านี้ทั้งหมดที่พระเจ้าประทานเอาไว้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้หนึ่งผู้ใดผู้หนึ่งผู้ใดปฏิบัติแล้วต้องเป็นกับผู้นั้นสันทิฏฐิโก อากาลิโกไม่มีการสถานที่เวลาผู้ปฏิบัติเองเห็นเองปัจจตังเวทิตโพอยู่ ประจักษ์ชัดแก่จิตแก่ใจได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทำได้ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหลักฐานใจเป็นพยานสำเร็จแล้วที่ใจ ไม่ว่าทำเราใดมีใจถึงก่อน นี่นะ เห็นไหมล่ะ พอดีมันก็อยู่ในเรานี่นะเราก็เห็นก่อนคุณงามความดีความสุขเราก็เห็นก่อน ความชั่วเราก็เห็นก่อนความทุกข์เราก็เห็นก่อนใจนี่นะมันเห็นก่อนนี่นะ ไม่เป็นใหญ่ไม่เป็นฐานได้ยังไงไม่เป็นพยานได้ยังไงก็มันประจักษ์ชัดอยู่แก่จิตแก่ใจ ผิดชอบชั่วดีมันอยู่ในเรา ส่งเสริมตัวไหนก็พิจารณาเข้าไปมุ่งเข้าไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆหมุนจิตนี้ขึ้นไปเรื่อย สร้างสาระแก่นสารพยานให้แก่จิตแก่ใจไปละนั่นแหละสมฐานะพุทธมามกะเป็นผู้ฉลาดแล้วเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าฉลาด พุทธังสรณังคัจฉามิ เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพระพุทธเจ้ารู้อย่างไรเรารู้อย่างนั้น ธัมมังสรณังคัจฉามิเรามีความตั้งมั่น โดยอรรถโดยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการพิจารณาโดยอย่างชอบแล้วโดยประการทั้งปวง เป็นอมตะธรรม เราเป็นผู้ตั้งมั่นตามธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะพิจารณาตามคำสอนของท่าน สังฆังสรณังคัจฉามิปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อลดละปฏิบัติสมควรแล้วโดยประการทั้งปวง นั่นน่ะอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกรณโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่านี้ นั่นน่ะธรรมของพระพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อสิ่งนั้นเอาอะไรอยู่ในโลกสงสาร เกิดตายเขาเพื่อปฏิบัติอย่างนี้แล้วพอถึงเขาจะตายแล้วไม่เสียดายการเวลาเลยพอใจกับการเป็นการตายทุกอย่าง เกิดอยู่กับตายมีค่าเท่ากัน นั่นนะเป็นอย่างนั้นไป ไม่มีดีเกินนี้แล้วก็ไม่โลดไม่เลวเกินนี้ลงไปกว่านี้ ไม่ตกต่ำกว่านี้เสมอภาค อัพยากตา อยู่ท่ามกลางอยู่ในระหว่างไม่มีที่หมาย การเกิดตายไม่มีอีกแล้ว ปฏิบัติไปถึงขนาดนั้นนะ นั่นแหละจุดหมายปลายทางที่พระเจ้าประทานไว้แก่พุทธบริษัททั้งหลาย บริสุทธิ์พุทโธบริสุทธิ์ธัมโมบริสุทธิ์สังโฆ นั่นเรียกว่าศาสนาพุทธ วางไว้เพื่ออะไรก็เพื่อการสอนใจตัวเองนี่เนี่ย เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ใจเพื่อชำระใจ จุดหมายที่สุดของพระพุทธศาสนาก็คือหัวใจตรงนี้เอง นั่นเป็นธรรมอารัพร